เหรียญเจริญพรล่างหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญนะครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ เหรียญสภาพสวยๆผิวประหลอดลุงๆนะครับ เหลือไม่กี่เหรียญแล้วนะฮะใครอยากได้ นะครับ ทักมาได้เลยนะฮะ จะทักจะโทรมาได้เลย ศูนย์ แปด แปด เจ็ด แปด เก้า สี่ เก้า ห้า หก นะครับนะฮะเรามีราคาแบ่งปันแน่นอนนะครับ มีจำนวนจำกัดนะครับ หายากขึ้นทุกวันนะครับ เหรียญสุดยอดประสบการณ์ในช่วงนี้นะฮะ ประสบการณ์เยอะมากนะครับ ใครที่มีติดตัวไว้นะฮะจะแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะค้าขายดีมีนะฮะมีโชคลาภนะครับ รุ่นนี้โอ้โหประสบการณ์เยอะแยะมากมายนะฮะเป็นของดีของหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญอีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับผมนะใครยังไม่มีใครอยากได้นะครับ ทักโทรมาได้เลยนะฮะ Facebook ธงชัยบุรีรัมย์นะครับนะมีจำนวนจำกัดแบ่งพี่น้องไปนะครับ ในราคาที่แบ่งเบานะครับนะใครสนใจนะฮะทักโทรมาได้เลยนะฮะจะส่งให้ฟรีในเมืองไทยต่างชาติจะส่งเองนะครับ ถ้าต่างชาติออกค่าจะส่งเอง แต่ถ้าในเมืองไทยเราจะส่งให้ฟรีนะฮะราคาแบ่งเบาแน่นอนครับนะฮะทักมาได้เลยนะครับไม่จำนวนจำกัดมีแค่นี้เองแล้วนะฮะมีไม่เยอะมีไม่เยอะ นะครับ ปิดไปเรื่อยๆนะครับ ปิดเรื่อยๆอ่ะ นะฮะสนใจทักมาได้เลยครับ ศูนย์ แปด แปด เจ็ด แปด เก้า สี่ เก้า ห้า หก สวัสดีครับ